คุณแม่ เย็นวันหนึ่งที่ครอบครัวพ่อแม่ลูกกำลังทานอาหารอย่างมีความสุข เมื่อใกล้ทานอาหารเสร็จคุณแม่ก็เอ่ยกับลูกสาวว่าถ้าทานอาหารเสร็จแล้วช่วยแม่เก็บจานและล้างจานได้ไหม เมื่อลูกสาวได้ยินแม่พูดแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะเธอมีแผนว่าหลังกินข้าวเสร็จจะไปนอนเล่นและคุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเธอ
ลูกสาวจึงพูดกับแม่ว่าแม่อยู่บ้านว่างๆทั้งวันทำไม แม่ไม่ทำเองหนูเหนื่อยจากการเรียนมาแล้ว ยังต้องมาช่วยงานบ้านแม่อีกเหรอ
เมื่อพ่อได้ยินจึงเอ่ยตักเตือนว่าทำไมถึงพูดกับแม่แบบนั้น ลูกสาวเมื่อได้ยินพ่อตักเตือนเธอจึงโกรธและคิดว่าพ่อเข้าข้างแม่
เธอจึงลุกออกไปจากโต๊ะอาหารด้วยความโกรธ เมื่อเธออยู่ในห้องเธอรู้สึกโกรธพ่อที่ไม่เข้าใจเธอและโกรธแม่ที่หวังจะให้เธอช่วยทำงานบ้านทั้งที่เธอเหนื่อยจากการไปเรียนมา สักพักพ่อก็มาหาเธอ
พ่อบอกว่ามีอะไรให้เธอดู แล้วยื่นโทรศัพท์ให้เธอ
เมื่อเธอรับมาก็เห็นว่าในโทรศัพท์นั้นคือภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจากบ้านของเธอเอง เป็นภาพวิดีโอย้อนหลังจากหลายๆวันเป็นภาพขณะที่แม่ของเธออยู่ที่บ้าน ขณะที่พ่อไปทำงานและเธอไปโรงเรียน ในวิดีโอเธอเห็นว่าแม่ของเธอทำงานบ้านมากมาย แม่ของเธอไม่ได้ว่างเหมือนที่เธอคิดมาตลอดว่า แม่อยู่บ้านนอนดูทีวีพักผ่อนสบายๆเหมือนที่ตัวเธอทำในวันที่โรงเรียนหยุด เธอคิดว่าเมื่อก่อนตอนยังเล็กเธอก็ชอบช่วยแม่ทำงานบ้าน แต่ตอนนี้เธอเป็นอะไรไป เธอลืมไปแล้วว่าตั้งแต่เล็กแม่ทำอะไรให้เธอบ้าง แม่เหนื่อยเพื่อเธอแค่ไหน เธอลืมคิดไปว่าเตียงที่เรียบร้อยเสื้อผ้าที่สะอาดพร้อมใส่รองเท้าที่ซักมาอย่างสะอาดพร้อมใช้อาหารที่เป็นของโปรดที่เตรียมพร้อมไว้เพื่อเธอมาเสมอคือสิ่งที่แม่ทำให้เธอทั้งหมด คิดขึ้นมาได้เธอรู้สึกผิดและเศร้าใจที่พูดไม่ดีกับแม่ เธอจึงไปหาแม่และขอโทษแม่ของเธอ
แม่ไม่โกรธเธอและเข้าใจเธอ หลังจากนั้นแม้ว่าแม่จะไม่เอ่ยปากให้ช่วยงานบ้านเธอก็เต็มใจทำเพื่อแม่ของเธอเอง เพราะรู้แล้วว่างานของแม่เหนื่อยกว่าที่เธอไปเรียนหลายเท่า เธอยังมีวันหยุดในการเรียนแต่งานของแม่ไม่มีวันหยุดเลยสักวัน วันแม่ก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่กันนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่แม่ทำให้เรามีมากมายกว่าที่เรารู้เสียอีก ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ